ผมต้องกดซองทุกครั้งที่มันวนกลับมาเลยปะ
ใช่ซองใหญ่
ควร เขามีไหน
safety
เซฟตี้
ต้นไม้
ครับ
safety ต้นไม้
แค่นี้พอ
light shield
แล้วก็ถ้าโดนโลกเข้าอะครับเจอตัวโลกให้ยืดไล่เลย
โอเคโอเคโอเค
ไม่มันมีเทคนิคหน้าอยู่มีได้อยู่
ประเด็นคือผมไม่เคยเล่นพาเลยดิทั้งชีวิต เคยเล่นแต่พาเด็กอะ
ขวานะ
อ่ะขวานะขวานะ
โอเค
มา
ถ้างั้นก็ เดโวพาราไว้ไอ้ตาพาราไว้ครับเพราะพาราเดโวอยู่
ชนปลดปอนได้ไหม
พาโดนปลดพาโดนปลด
รักษา
ปลดท้ายอยู่ปลดท้ายอยู่
พาโดนไล่ โอเคครับรอด
ไม้กอบเดสเอลซาร์ละ
ดึงสลามันเดอร์หน่อย
ขวาขวา
ดึงสลามันเดอร์หน่อย
อืม
เป็นหลุมวะ
ปลดวินฟอร์แล้วปลดวินฟอร์ละ ปลดเสกโดมินาละ
เก็บฟ้าได้ไหมเก็บฟ้าได้ไหม
กำลังเก็บฟ้ากำลังเก็บฟ้า เก็บฟ้าแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวตั้งตัวนะแก้วแก้วแก้วได้
ต้องไปนั้นนะต้นไม้ไว้ด้านหน้าต้นไม้ไว้ด้านหน้าเลื่อนรถตลอดเห็นไหมที่เดินเนี่ยโอเคเดินเข้าต้นไม้
เวรกรรมเฮียบูไม่มีอีก
กดซื้อตรงระบบครับกดซื้อตรงระบบกดซื้อตรงระบบ
โอเคโอเคเดี๋ยวนะขอซื้อบูแป๊บ
ตายตายผมตาย
อะไรวะเนี่ย
มาเข้ากลางนะ
โอเค save save ต้นไม้
ปลดวินฟอร์ละ
โดนฟ้าโดนปลดนะ
ไม่เป็นไรครับโตอยู่
ส่งได้ไหมส่งได้ไหม
วันตกวันตกวันตก
ปลดหลังปลดหลังปลดหลัง โอเคสวย
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ยังส่งไม่ได้ยังส่งไม่ได้ออก
ส่งไปแล้วมันรีเลยโอ้ตายเลยขอโทษ
มันถามไหม
จับพลาจับพลาสวย
เราได้บอลกันไหมครับ
ได้อยู่ได้อยู่
บอลตก บอลตกหมดบอลตกหมด
ดึงสลามันเดอร์หน่อย ดึงสลามันเดอร์หน่อย
ฟอร์ปะ
อืม
อ่า
ติดอยู่นะแป๊บนึง
ดึงผมหน่อยดึงผมห หน่อยดึงผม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 หน่อย
เราไป
โดนโดนตัดบอลตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวแบบประคองไปเอาบอลก่อนแก้ว
ไม่คือผมมาไปเอาบอลแล้วแต่ damage ไม่มีใครมาช่วยไง damage มีอยู่แค่นี้อ่ะ
เป็นตาย เดี๋ยวพี่ล็อกวีก่อน
อันเนี้ยเดินไปก่อนเลย
มาอัปเดตวีแล้ว
โอเคครับ
สวย
ส่งบอลส่งบอลส่งบอล รีบส่งบอล
ผมขึ้นไปส่งต้นไม้ไว้ต้นไม้ปักไว้แล้วดูแลตัวเองไป
โอเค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 
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่บุ๊กโดนอะไรบอกเลย
ตายตาย
ใครเอาบัฟบอกนะ
ดึงสลามันเดอร์หน่อย
โดนแบ็คโมโดนฟิวน้ำ
ดึงสลามันเดอร์
ลงพื้นไม่มีใครลงพื้นด้วย
สวย เดี๋ยวเขาเล็งหัวผมจังวะ เบลบอลเบลบอล
อุ้มได้ไหมพี่นัท
อุ้มได้อุ้มได้ เขาไปแล้ววะเขาดึงไป
เก็บ
ใครมาบอกนะ ผมประคอง
เออโดนตัดโดนตัด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนดึงมาแล้ว เดโวแล้วไปขึ้นไปตรงไหนเดี๋ยวผมส่งเอง
โอเคโอเคโอเค
ผมได้
ขาดทันปะวะ
อ่ะยืน safety ไคลี่ครับแค่นั้น safety ไคลี่ไว้ อ่ะแล้วผมดึงออกนะ อ่ะแล้วตั้ง safety ใหม่ เอ๊ะ
เซฟตี้
ไหนตายละ วิมายืดได้นะครับยืดได้นะเล็กได้นะเล็กได้นะ
ยืดไล่ยืดไล่ยืดไล่
ทำไมไม่ตายวะ
กำลังเข้ากลางนะ
ตายแล้วตายแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาว่า ต้นไม้เหมือนเดิม
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมยืนด้วย
ใครใครเอา rebuff บอกนะ
กดได้ไหมนายกดได้ไหม
ตายตาย
ไม่ค่อยได้กด rebuff เลยอ่ะ
เอาก่อนนะ
เดี๋ยวไปซ้อนสามไปซ้อนสาม ไม่ทันนะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาช่วยปลดในโซนก็พอ แม่งเอ้ยหลุด
คันหน่อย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 
ยิงอยู่อ่ะแม่งมิดว่ะ
ส่งได้เขาส่งได้เขาส่งได้เขาส่งได้
มาก็เดทเดี๋ยวซ้ายแล้วไม่ออก
มันคิ้วได้ยังไงวะผมมุดอยู่เนี่ย
กดพลาแล้วพลาแล้วพลา
10 วิว่าจะเกิดนะ กลับ damage กลับมากลางคนนึง
แกแล้วแกแล้ว
ยังไม่ตาย
แต่มันต้องตาย
safety ต้นไม้ไว้ครับโอเคได้แล้วได้แล้วส่งได้แล้วส่งได้แล้ว ดึงได้นะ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 ดึงได้เลยพาราครับดึงดึงพารานะโอเค
ตายตาย
โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
เข้ากลางนะ
ดึงสลามันเดอร์หน่อย
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้อยู่นอกระยะเหรอ ตาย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 
โดนแข็งโดนแข็งโดนแข็ง
มันอยู่นอกระยะพี่เมื่อกี้ อ่ะกวนกลางไว้ก่อนกวนกลางไว้ก่อน
มันเก็บฟ้าไปเหรอ
เก็บสาม ต้องตัดนะ
โอ้เก็บสี่
โอเคตัดอยู่
ต้องตัดเก็บสี่
ปลดอยู่ปลดอยู่ปลดอยู่บอลปลดอยู่ ตรงผ้า
เอ
อะไรชิวอะ
อสวยครับสวยมาก ขอรีเลือดตัวเองแป๊บ
ปลดผ้าอยู่ปลดผ้าอยู่
เดี๋ยวนะพี่บุ๊กมานี่มาเขียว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 เห็นปะเห็นปะเห็นลงปะเห็นลงปะ
เดี๋ยวฟ้าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เห็นลงปะลงปะเขียว
โอเค
เห็น
สวย
โอเคโอเคโอเคแต้มมันจบแต้มจบกันแต้มจบกัน
<laughs> โอเคโอเค